โรงเรียนหลังเล็กๆแห่งนี้ เมื่อเรามองจากภายนอก อาจจะไม่ได้เห็นภาพที่ชัดเจน อาคารเรียนอาจดูเก่าและทรุดโทรม ห้องเรียนไม่พอ โต๊ะเก้าอี้ยังขาด แต่เมื่อเราได้เข้าไปสัมผัสจริงๆแล้ว การขาดแคลนอุปกรณ์ การเรียนรวมกัน หรืออาคารหลังเก่าแห่งนี้ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการศึกษาของเด็กๆเลยแม้แต่น้อย ความรักใคร่เอ็นดู ความเมตตาของคุณครู ความอบอุ่น และความมีน้ำใจของคุณครูและเด็กนักเรียนเอง สิ่งเหล่านี้เป็นภาพแห่งความสุขและความประทับใจ ที่ทำให้ใครๆเห็นแล้ว ก็อดยิ้มให้ไม่ได้อย่างแน่นอน
กว่าต้นไม้จะสูงขึ้นมาจะกล้าฝังลงพื้นดิน กว่าลำธารจะเริ่มไหลรินจากน้ำหยดน้อยบนดอย กว่าป่าไม้จะเขียวขจีต้องมีเมฆสวยล่องลอย กว่าที่เมฆจะโปรยฝนโปรยต้องมีความชื้นชุ่มช่ำ กว่าแผ่นดินโล่งแล้งพื้นหนึ่งจะมีสิ่งซึ่งสดสวย ต้องอาศัยดินน้ำลมช่วยแดดฝนชโลมพรมพราง กว่าจะงามเป็นทุ่งส่องแสงมีแรงหลายคนช่วยสร้าง กว่าจะทาจะทางเส้นทางสู่ท้องทุ่งแสนกว้างใหญ่ ทุ่งแห่งความรัก ทุ่งแห่งความหวัง ทุ่งแห่งความรู้ที่เราได้ปลูกที่เราได้ปั้น ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งแสงตะวัน กว่าต้นไม้จะสูงขึ้นมาจะกล้าฝังลงพื้นดิน กว่าลำธารจะเริ่มไหลรินจากน้ำหยดน้อยบนดอย กว่าป่าไม้จะเขียวขจีต้องมีเมฆสวยล่องลอย กว่าที่เมฆจะโปรยฝนโปรยต้องมีความชื้นชุ่มช่ำ กว่าแผ่นดินโล่งแล้งพื้นหนึ่งจะมีสิ่งซึ่งสดสวย ต้องอาศัยดินน้ำลมช่วยแดดฝนชโลมพรมพราง กว่าจะงามเป็นทุ่งส่องแสงมีแรงหลายคนช่วยสร้าง กว่าจะทากจะทางเส้นทางสู่ท้องทุ่งแสนกว้างใหญ่ ทุ่งแห่งความรัก ทุ่งแห่งความหวัง ทุ่งแห่งความรู้ที่เราได้ปลูกที่เราได้ปั้น ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งแสงตะวัน
สิ่งเหล่านี้เป็นภาพแห่งความสุขและความประทับใจ ที่ทำให้ใครๆเห็นแล้ว ต่างก็อดยิ้มให้ไม่ได้อย่างแน่นอน
สายลมหนาวพัดโบกโบยพริ้วดูแล้วสวยใสใส เย็นลมเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุรากันดานโรงเรียนอยู่หลังเขามีแต่เราพวกเราไม่มีใคร ยามร้อนแสนร้อนยามหนาวก็หนาวถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม กาย โรงเรียนมีครูหนึ่งคนครูผู้เสียสละตนอดทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใช่จะวอนให้เห็นใจความสำนึกต่อเพื่อน